โอ้ย พี่น้องจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง ป้าเข้ามาเห็นดู เห็นหลักฐานการที่คนเก็บแล้วเอาถิ่มไหมพี่น้อง ปาดขาโชว์อย่างงามเลยเนี่ย พุ้นล่ะ พี่น้องจ้า พุ้นล่ะ โอ้ย พุ้นล่ะพี่น้อง ขาวจันพานด้วยนะ อันนี้คือคนเขาเอาถิ่มเด้อจ้ะ เบิ่ง เบิ่ง เฮ้ย เพิ่นมาเก็บเล่นนะพี่น้อง อันพวกที่เฮ็ดยูทูบอะ ป้าว่า 100 เปอร์เซ็นต์เลย เดี๋ยวป้าสิถามไปคนที่เขาไปนำพวกยูทูบเบิ่งว่าเขาเฮ็ดอีหยังกับเห็ด เต็มป่าเลยพี่น้อง โอ้ย แต่ละต้นเห็ดให้ คือว่าเอาไว้คนที่เขากินแน่ เก็บแน่ นะ โอ้ ก็ได้ อันพี่น้องเห็นดอกนั่น เขาบ่เห็น คันแม่นเห็นเขาก็สิเอาไปตัดถิ่มแหละพี่น้อง ตัดเล่น เฮ้ย เอามาหาตัดโชว์เนาะ เนาะ เนาะ นายเด้ น่าพี่น้องมึงเนี่ย นะ ป้าสิบ่เอามาโดย ป้าสิเอาจังสิ มันจั่งบ่หนักจ้ะ นั่น เฮ้ย เห็น อุ้ย ขาวจ้าอัวเลย โบโบ โดนแมลงกิน อันหมู่เก็บเห็ดโชว์นี่เก็บทุกมื้อทุกเว็นนะพี่น้อง เก็บแล้วบัดนี้เป็นหยังรู้บ่ น้อง เห็ดตัวนี้ออกแล้วจ้ะดู มึงเด้อพี่น้องนี่ บักงามงามจ้ะดู นี่เห็นบ่ เห็นบ่ หลายให้ มีคนกินนะจ๊ะ ป้าที่เขาไปในเมืองใหญ่ มีคนกินค่ะ เห็ดตัวนี้มีคนชอบหลาย โอ้ ทางบ้านทุกคนเอิ้นเห็ดละโงกเด้อจ้ะ มันมีชื่อภาษาแดนอยู่พี่น้อง แต่ข้อยจำบ่ได้ ข้อยเอิ้นทุกปี ข้อยก็เก็บทุกปี ข้อยก็ลืม พี่น้องเอ้ย เบิ่งความงามเพิ่นเด้อจ้ะ มีคนมักกินหลายพี่น้อง <laughs> ป๊าด งามงามงาม เนี่ย เก็บได้ก็สิเข้าไปในเมืองจักหน่อยก็สิโทรเอิ้นเพิ่นมาเอาแม่พี่น้อง ป้าบ่เก็บถิ่มเก็บเสียเด้อ ลูกโตนเห็ด ลูกโตนป่า อยากให้เก็บเห็ดกันแบบในเชิงนิเวศอะจ้ะ เห็ดคือฝรั่งเขาเฮ็ดอะนะ อุ้ย พี่น้อง เห็นปะ ตูมบักใหญ่บักโตเด้อจ้ะ เห็นปะ เก็บอันฝรั่งเพิ่นได้กินแค่จักดอกมันก็กินเท่านั้นเด้อ เพิ่นบ่ขนเอาหมดป่าแล้วไปเทถิ่มเด้อพี่น้อง นะ งามพี่น้อง อุ้ย งามงามงาม นี่มีคนตามหาเห็ดตัวนี้อยู่จ้ะ เพิ่นออกมาเพิ่นได้สองสามดอก มาก็บ่แม่นใกล้ๆเด้พี่น้อง ไปกลับก็ 80 โล 100 โลพุ้นเด้ บ่ได้เห็ดนี่เป็นตาลุโตนเด้ เพิ่นว่าเพิ่นบ่กินดอกเห็ดเผิ้งหวาน เพิ่นบ่มักบ่แซ่บว่ะ เพิ่นมักเห็ดตัวนี้หลายพะนะพี่น้องดู ป๊าด พี่น้องเพิ่นงามแหม นี่เห็นบ่ นี่ เวลาป้าได้เห็ดอะ ป้าต้องเอาไปแบ่งปันพี่น้อง เพราะว่าป้าบ่มีปัญญากินผู้เดียวดอกเด้อ มันหลายแม่จ้ะ มันงามแม่จ้ะ ป้าอยู่ใกล้ป่าเห็ด บ่แม่นหยังดอกเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง มันสิบ่แตกติ มันสิต้องอยู่ล่างสุดเด้ เพราะเห็ดตัวนี้ก็ค่อนข้างบอบบางเด้อจ้ะ บอบบางพอสมควร ไอ้หมู่บานแล้วเนาะ หมู่บานแล้วสิบอบบาง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตูมบักใหญ่ๆ เบิ่ง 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 อวบๆ อึมๆ แม่พี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นได้ยินข่าวว่ามันมี เพิ่นก็สิดีใจคักซั่นเด้จ้ะ นี่ โอ้ นั่นดอกนั่นเฒ่าแล้ว นั่นเฒ่าแล้ว มีอีกบ่ มีอีกไหมคะ ไป ต่อ ต่อ หาเห็ด โอ้ เฒ่าตุ๊บหมบเลยพี่น้องจ้ะ โอ้ย โอ้ย ว้าว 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 มื้อนี้มาคนเดียวบ่เว้าดังพี่น้อง <laughs> อยากอาย เมื่อวานนี่ไปป่ากับหมู่สามคน ฮ้องท่วมป่าเลยจ้ะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ <laughs> ป๊าด พี่น้องดู ดู ป๊าด เห็ดเดิงเคิงอยู่พี่น้องเอ้ย ใหญ่อุบาทว์อุปโล ขอดึงออกมาเบิ่งในอยโทนจ้ะพี่น้องเอ้ย มันใหญ่ ความใหญ่ของเพิ่นแหม ป๊าด พี่น้องเอ้ยฮะ ป๊าด โถ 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 เอาไปใส่เบิ่งสิ ลองใส่กระถางเด้อพี่น้อง นั่น เต็มพอดีจ้ะ <laughs> ป๊าด พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาใหญ่คักใหญ่แน่แท้ ดูนะ ก็นิ่มแล้วเนาะจ้า เพิ่นก็นั่นแหละเนาะ แต่ว่าขาเพิ่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย อัศจรรย์ โอ้ย งาม บ่มีอันนั้นเว้ยพี่น้อง บ่มีหนอนมีแมงกินเลยเด้อจ้ะ นี่ โอ้ย สปอร์อะ สปอร์ปล่อยออกไป ขาแม่พี่น้อง ขาแม่พี่ ป้ากำบ่หุ้มเลยพี่น้องเนี่ย กำบ่หุ้มเลย ความใหญ่เพิ่น เฮ้ย ใหญ่ปะเลอะปะเต๋อพะโลพะงาเนาะ ขางามบ่มีแมงเลยพี่น้องจ๋า ทำไมเพิ่นเอาไปทอดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ผู้ใดมักกินก็ไปทอดแล้วติ มันสิแซ่บเนาะพี่น้อง มันสิแก่เนาะ พุ้นล่ะ สะอาดสะอาดพี่น้อง บ่มีอันนั้นเลย บ่มีแมงมีหนอน โอ้ โทษที เนี่ยพี่น้องเบิ่งดู บ่มีในแมง บ่มีหนอนเลยเด้อจ้ะ พุ้นล่ะ ขาวจั่งหน่อไม้เนี่ยแหละพี่น้องดู ขาวสะอาดคักแน่ อันนี้ปาดเบิ่งเด้อจ้ะ ป้าคือบ่เอาดอก เพราะว่ามันอันนี้เนี่ย พุ้นล่ะ เนี่ย เฮ้ย ป้าสิหว่านไปทั่ว ให้มันสปอนไปทั่วแหมพี่น้อง อ๋อ มันมีอยู่แล้วล่ะจ้ะ งามงามพี่น้องเอ้ย ใหญ่ฮ้าย มื้อนี้แดดแดดพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนจ้ะ เบิ่งนะสิได้จักดอก มื้อนี้ว่าหันได้ไอ้นี่ฮะ ได้เห็ดไอ้ตัวนี้ไปให้เด็กน้อยในเมือง ดีใจจ้ะ พี่น้องเอ้ย มองมาเห็ดตูหมูบอยู่ เป็นหยังบ่ ป้าบ่ได้ถือไม้อันกันสั่นเด้จ้ะ มื้อนี้ป้าถือไม้เซลฟี่นี่จ้ะ ไม้กันสั่นมันหนักเนาะพี่น้อง สำหรับป้าเด้นี่ โอ้ย พี่น้องต้องตัดดีๆจ้ะมื้อนี้ เพราะว่าบ่ตัดบ่ได้ มันหนักจ้ะ นะ มันหนัก สิแบกไปเฮ็ดหยังหนักๆวะ แต่ป้าสะออนเห็ดป้านี่มันสะอาด ตัวนี้มันบ่มีหนอนมีแมงอะพี่น้องดู ป๊าด งามหายพี่น้อง สะอาด ผู้ใดได้กินนี่มีความสุขหลายเด้นี่ นะพี่น้อง อื้อหือ นี่ย่างมาอีกนิดนึงพี่น้อง ลุกขึ้นมาก็เห็นน้องโลดเนี่ยนะ อื้อหือ เป็นตาฮักแท้อะ เอา ปาดจ้ะ ปาด ปาดจังซี่ล่ะพี่น้อง มันเฮ็ดยาก มันถือกล้องนำ ถือมีดนำ ถือ นั่นอะ ส่ำนี้ก็โอเคจ้ะนี่ น่าฮักน่าแพงอยู่จ้า ไหนเบิ่งอีกเกิน มันแดดส่องตาจ้ะพี่น้องมื้อนี้ น้องจ๋า ป้าสิให้เบิ่งนี่พวกคู่เหมือนนะจ๊ะนี่ เห็นไหม มันมีคู่เหมือนที่อันตรายที่สุดแล้วเด้อบัดนี้ นี่พี่น้อง อุ้ย ขึ้นคักขึ้นแน่พี่น้อง คู่เหมือนจ้ะ อันนี้แดง อันนั้นขาวนะพี่น้องเด้อ พูดละพี่น้องเอ้ย นี่แหละคือโตร้ายเด้อพี่น้องเด้อ มันร้ายคักร้ายแน่ งามงามเด้อพี่น้อง บานก็งาม ตุ่มก็งามจ้ะ โอ้ย ย่างผ่านไปว่าหั้นเองพี่น้อง เหยียบมันเหยียบแล้วหนึ่งไหม มันบ่เห็นหุงจ้ะ มันแดด ป้าบ่เห็นหุง นายชอบหลายนี่ อันนี้ก็บ่มีแมงกินเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีแมงกินน้องเลยเห็นบ่ เอ้ย ผู้ใดกินคือสิยิ้มปุยๆแน่ <laughs> ผู้ใดกินเห็ดงามไหมพี่น้อง ผู้ใดกินเห็ดงามไหมยิ้มปุยๆนะ มาไปอีกจ้า คันเวียนหัวก็ขอโทษนะจ้า มื้อนี้ก็บ่ได้ถือไม้กันสั่นเด้อจ้า ปาด พี่น้องเราเบิ่งเพิ่นนั่น ใหญ่คักใหญ่แน่ เขาเรียกว่ากองขี้ควายแหม <laughs> นี่นะพี่น้อง เพิ่นอยู่หม่องๆสิแหม โล่งๆแหม ใหญ่แหมพี่น้อง อุ้ย โอ้ เพิ่นคู่ เพิ่นมีคู่แฝด ปาดดู เฮ้ย สะออนนะพี่น้อง โอ้โห งามคักงามแน่ เดี๋ยวขาบ่มีแมงแล้วจ้ะนี่ เห็นเฒ่าๆสิขาบ่ได้มีมงมีแมงแล้วจ้า นี่ จ้า ตายตาย สวยงาม ไหนป้าลองผ่าเบิ่งกันนะ ป้าว่าบ่มีแมง ป้าให้ทายเด้อจ้ะ ทายนำกันเด้อจ้ะว่ามีแมงบ่ ป๊าด พี่น้อง บ่มีแมงเลย สะอาดคัก ดู ป๊าดโถ พี่น้องเอ้ย บ่มีแมง ขนาดเฒ่าๆเด้อจ้ะนี่พี่น้อง โอ้ แล้วพี่น้อง บ่ตะลุกขึ้นมาก็เห็นแล้ว มันแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ เฮ้ย อุ้ย แม่น ผู้ดีพร้อมพี่น้องจ้า ไปซ่าๆ เมื่อวานนี่ไปกันหลายคน สามคน ฮ้อนเมื่อยแล่นว่าซั่น แล้วมันหลายหลายพี่น้อง เออ ดี ดี ดีที่เพิ่นมีอันคนมาเอาไปกิน แตกบึมๆอยู่เมื่อคืนนี่พี่น้อง มาเอาผู้ละสองถุงสามถุง แม่นดีคักดีแน่ ผู้เก็บก็มีความสุข ผู้กินก็มีความสุขจ้ะ บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง เขาเจ้าอันบ่มีรถมา คันมีรถมาก็พามาแหม เออ น้องจ๋า ย่างมา ย่างมา เห็นเลย เห็นเลย เห็นเลยพี่น้อง อยู่กลางทางนี่แหละ ต้องเอิ้นว่าทางนะจ๊ะ นี่เป็นทางรถแทรกเตอร์จ้ะ นี่รถแทรกเตอร์แล่นเวินเวินเข้ามานี่ แม่แน่ เหลียวมาเห็นแต่ไกล สามพี่น้อง เฒ่าไปจ้ะ บ่ ป๊าด พี่น้อง ดู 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 ขาวจั๊วอัวเลยพี่น้องคะ นี่เพิ่นเป็นจั่งใดเด้ เพิ่นคือก้มหน้าลงดินจั่งซั่น โอ้ พี่น้อง เพิ่นนิ่มอ่ะ บ่เอา สวยเลือกได้นะจ๊ะ เพิ่นนี่ล่ะ แน่นจ้า แน่น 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 โอ้ย ดู ดู พี่น้องเอ้ย สวยงาม สวยงาม พี่น้อง สวยงามเลย ดีให้ เห็นบ่ โอ้ ผู้ถ่ายกินเนี่ย โอ้ย หวานปากเลยจ้ะพี่น้อง มันงามคักเบิ่งนี่ โอ้ยยะ สุดยอด โอ้ย บ่อยากเอาเห็ดตัวนั้นไว้ข้างล่างเด้ เพิ่นแฮงนิ่มๆ พี่น้อง เอาใส่ถุงก็แตกคือเก่า เพิ่นบอบบางนะคะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขาวสะอาด บ่มีแมงเลยดู ไม่มีแมงเลยนะจ๊ะ โอ้ย จะแม่นสวยงามเลิศเลอพี่น้อง มีอีกบ่ นั่งเบิ่งสิแหละจ้ะ แม่นหยังมันเจินเทินนั่น พี่น้องดู ดู ดู หัวดำคือลืออยู่พี่น้องจ้า ดู เฮ้ย <laughs> งาม เอาท้องคือจั่งเป็นอันนี้แล้ว พุ้นล่ะ บ่มีแมงนะจ๊ะพี่น้อง สะอาดสะอาดนะจ๊ะ นั่นน่ะ แต่ข่อยอันบ่มักอันฟองน้ำเริ่มเขียวนะ นิ่มพร้อม เอาแต่ขาจ้ะ เอาแต่ขา ผู้ลางคนเพิ่นก็กินอันนั้นเด้พี่น้อง ผู้ลางคนมันก็กินแต่ดอก เพิ่นว่ามันนิ่มๆ เละๆ แฮงแซ่บพะนะ มักบ่คือกันคักเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ปูนอีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว มาแปลว่าเหลียวมาเด้อพี่น้อง เฮ็ดเพอเวอร์อยู่ ตาดูพี่น้องดูนั่น เห็นปะ โอ้ ขาแข็ง ดอกแข็ง แต่ว่ามันเป็นนั่นสปอร์เลยจ้ะ โอ้ บ่เอาดอกพี่น้อง ถ้าเอาหน่วยดอกน้อยๆ ดีกว่าดู ถ้ามันสปอร์สีเขียวแล้ว นิ่มจักหน่อยก็บ่เอาจ้ะ เลือกอีหลีแหละพี่น้อง เลือก โอ้ย จะเป็นงามเด้อพี่น้องเอ้ย ดูดูดู นี่นี่นี่ นางพญาเจ้าของป่าเลยจ้ะจ้ะ หลายพี่น้อง แต่ป้าบ่ถ่าย เหลียวไปใส่ก็หลาย มีหลากหลายสี หลากหลายตูม หลากหลายดอกเลยจ้ะ หลายคักหลายแน่ งามพี่น้อง เพิ่นงาม เพิ่นสะออนหาย ความงามเพิ่นน่ะแม่ดู เฮ้ย พี่น้องเอ้ย งามหาย เออ หาเห็ดเผิ้งจ้ะ มาอีกนิดนึง มาเจอสาวส่ำน้อย สาวส่ำน้อย ผู้ดีผู้งามนั่น งามอีหลีพี่น้อง บ่มีแผล บ่มีหยังเลย บ่มีแมลง บ่มีมดกินเลย นายจ้ะ ผู้ดีผู้งามหาย นั่น ปาดเลยจ้ะ ปาดเลยจ้ะ เบิ่งในขาวจั๊วอัวเลยพี่น้องเอ้ย ตันมือเกือกแข็งปักเลย นะ หาแบบใจเย็นๆ หาแบบใจเย็นๆ ค่อยๆ ไป นั่งอยู่ก็มองเห็นได้เด้อ นี่พี่น้อง นี่ นี่ นั่นสองนะพี่น้อง โน่นอีกหนึ่งพี่น้อง หมู่เจ้าบ่เห็นดอก มันเหลี่ยมตา อู้ นู่นอีกหนึ่ง เดี๋ยวพาเอาจ้ะ พาเอา นี่ น่า ตัดบ่ดีบ่งามบ่เอาหลาย บ่นั่นเด้อพี่น้อง บ่ซีเรียสเด้อ นี่เป็นได เออ เด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยนั่น โอ้ อันนี้บ่เอา มันนิ่มจ้ะ อ่ะจ้ะพี่น้อง นี่ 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 เพิ่นอยู่ในตอหญ้าเห็นไหม <laughs> เพิ่นอยู่ในหญ้า หญ้าคุ้มเพิ่น หญ้ามอดคุ้มเพิ่นพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ จ๊ะเอ๋ อู้ ขาวจุนพูนล่ะพี่น้องขา นั่น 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 โอ้ เป็นตาฮักหายเอ้ย ไป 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 นี่ นี่ ขาวจุนพูน ใส่ล่ะ นู่น นู่น อันตาลายเด้อจ้ะพี่น้อง ตาลายเป็นหยังรู้บ่ มันแดดจ้ะ มันแดดส่อง มันเหลี่ยมตา นะ แสบตา เหลี่ยมตาให้ อุ้ยยะ นี่ สวยงามพี่น้อง สวยงาม แต่แล้วว่าหัน นู่นน่ะพี่น้อง คือว่า นี่ฮะ โอ้ย มีดก็ไปฟันเพิ่นทุกหม่องเลยดู เอา อันนี้คือจังทรงไม่สวยอะจ้ะ ฮะ เออนะ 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 ใส่ได้เลยจ้ะ โอเค ส่ำนี้ก็โอเคจ้ะ ส่ำนี้ก็โอเค มีอีกไหม มีอีกไหม ไหนว่าหันนางต้อเหมาะอยู่ใส่ ข่อยเหลียวไปเบิ่งกัน บางที อันน่า เห็นปะ บางทีกัน อู้ อีกอันหนึ่งพี่น้อง โอ้ย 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 หลายแล้ว เริ่มหลาย เริ่มหลาย อันนั้นแม่พี่น้อง แดดส่องแล้วบ่สิหลงหม่องอะแม่จ้ะ นี่ <laughs> แดดส่องแล้วหลงหม่องจ้ะ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย แน่น แน่น เวลาปาดที่ดังจั๊วะจั๊วะเลย พู้นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง น้อยๆ เด้อค่ะ บ่เอาได้ใหญ่อะ ใหญ่บ่เอานะ ตอเหมาะอยู่นี่มาพี่น้อง ตอเหมาะอยู่นี่มา นี่ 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 ตัดแบบฝรั่งไปเลยจ้ะ สิได้สะอาดสะอาด ฝรั่งมันบ่ถอนรากถอนโคนขึ้นมาเด้ สังเกตนะพี่น้อง มีแต่อันพี่ไทยนี่แหละ อู้ย พี่น้อง อู้ย สามดอกพี่น้อง ขอโทษ ขอโทษ เวลาป้าอุ้ยได้จ้ะเด้อ นี่ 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 หนึ่งนะ แม่ง อู้ย ขาแน่น ขาแน่น นี่ นู่นพี่น้อง นู่นเห็นปะ นี่พี่น้องจ้า นี่เห็นปะ งามงาม แน่นปักปัก แน่นปักปักจ้ะ เห็นปะ โอ้ยจ้ะ เจ้างามงาม อ่ะ ขอถอนหน่อยเถอะ อ่ะ ถอนแน่ ถอนแน่ นั่งพักอีกนิดนึงจ้ะ นั่งพักอีกนิดนึง โอ้ย โอ้ย เปลี่ยนคลิปแล้วพี่น้อง เพราะว่าอย่างวะ หยุดคลิปแล้วมันจะเริ่มยาวเกินไปจ้ะ ยาวเกินไป ว้าว พี่น้อง โอ้โห สวยงาม นี่สวยงามพี่น้อง ผู้ดีผู้งามหายจ้ะพี่น้อง